สวัสดีครับพี่แสตมป์เองนะฮะวันนี้พี่ก็จะมารีวิวสินค้าที่เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆจากร้าน WOWPONY นะครับซึ่งพี่ได้ไปเปมาเมื่อประมาณวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะครับที่สาขาอเวนิวเกษตรนวมินทร์นะฮะซึ่งวันนี้พี่ไปของลงเยอะมากๆเลยทั้งแบบสินค้าไอบลูมต่างๆ แบบลงเยอะแบบโอ้เป็นอะไรที่แบบว่าพี่ขนลุกซู่เลยครับเวลาเห็นสกุชชี่ออกใหม่นะฮะมีความแบบอยากได้สูงมากๆเลยนะฮะแล้ววันนี้พี่ก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะครับโอ้โหอันนี้ซื้อมานิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆนะนี่เห็นไหมซื้อมาถุงนึงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสกุชชี่ล็อตประจำเดือนนี้ของพี่ละกันเนาะเพราะว่าหลังๆกินแกบแล้วนะครับเพราะว่าพี่เอาเงินไปลงทุนทำสกุชชี่แบรนด์ของพี่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เร็วนี้จะมีปิงซูหมีมาแล้วนะถ้าใครอยากได้ก็เก็บตังค์ซื้อได้เลยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวสินค้าในถุงจากร้าน WOWPONY เลยนะครับผมว่าพี่ไปพี่ได้อะไรมาบ้างนะครับอันนี้น้องๆน่าจะรู้จักนะครับอันนี้เป็นสโนวี่นะครับเนาะซึ่งเป็นรุ่นใหม่แต่ใช้แพ็กเกจเก่านะฮะ มันเหมาะมากเลยเนาะ นี่นะฮะก็คือมะนาวนะจ๊ะมะนาวยักษ์ของพูนิมารุนะครับนี่ซึ่งได้ข่าวว่าเริ่มหายากแล้วนะครับกลิ่นหอมแบบสไลด์อ่ะพี่ไม่คิดว่ามันจะหอมมะนาวนะมีความมีเม็ดตรงนี้ด้วยนะที่พี่ชอบนะ มือสั่นใช่ไหมล่ะ มันหมั่นมือมากเลยนะ slow เลยชริมเป็นถั่วนะครับของ Cutie Creative นะ นี่น่ารักไหมหนักมากเลยถ้าทุบหัวเจ็บมากๆเลยเจ็บ เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะจ๊ะมันซีลถุงอยู่นะน้องอาจจะแบบไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะฮะ จากนั้นเราก็เปิดถั่วออกมานะครับมีถั่ว โอ้น่ารักดูดิอีมันเหมือนถั่วของจริงเลยอ่ะดูดิถ้าถั่วใหญ่ขนาดนี้นะโอ้ถ้าถั่วจะใหญ่ขนาดนี้นะมีถั่วมี2ลูกด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวของฝาครอบมานะครับ บูสโลมากเลยอ่ะ โอ้ อ้าวเอาถั่วร่วงถั่วร่วงถั่วร่วงนะฮะทำเราก็ให้การปิดฝาเก็บไปได้เลยคือก็ดีเนาะทำให้แบบสกุชชี่ข้างในไม่เสียหายเป็นเจ้าคีบุเค้กช็อกโกแลตนะครับซึ่งพี่มีสีฟ้าแล้วอันนี้ก็เป็นแบบช็อกโกแลตเลยนะฮะพี่ว่าสีนี้สวยมากๆเลยนะแต่พี่เสียดายทำไมมันไม่เอากลิ่นช็อกโกแลตอันนี้ติดตรงนี้แหละไม่พึงประสงค์อะกลิ่นที่พี่ไม่ค่อยชอบอะ ร่วง ก็ slow อยู่นะตามท้องเรื่องเนื้อมันแน่นๆดีไม่ได้อะไรมากมาย ที่เรียกได้ว่าอยากได้มากๆแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแล้วตอนแรกพี่ไปร้านพี่ฝนพี่ถามพี่ฝนว่าพี่ฝนมีเค้กจัมโบ้ของพูนี่มารุไหมพี่ฝนก็งงจ้าเอ้าน้องแตมพูนี่มารุผลิตเค้กด้วยเหรอเราก็อ๋อไฮยารุซึ่งพี่งงมากๆเลยระหว่างชื่อแบรนด์ไฮยารุกับพูนี่มารุพี่ชอบจำสลับกันนะครับยังไงถ้าพี่พูดผิดขอโทษเนาะซึ่งนี่ก็คือเค้กสไลด์ของพูนี่ของไฮยารุนะฮะที่เป็นช็อกโกแลตนะครับก็หอมมันอ่อนนะฮะนี่อุ้ยสวยเนาะความจริงถ้าเป็นของครีบุอะไรเงี้ยมันก็จะมีแค่2สีใช่ไหมคะคือสีขาวกับชมพู เนี่ยแล้ว slow มาก เค้กชิ้นควายควายนะน้องกินเอาอิ่มเลยนะ ไอติมพูนิมารุนะครับ rainbow นะฮะมีเบลเชนด้วยนะน่ารักเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นรูปร่างของไอติมพูนิมารุสีรุ้งนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อนพี่ว่าจะซื้อแหละแต่มันหมดไงตอนนี้มาปุ๊บพี่ก็สอยเลยจ้ากลิ่นก็กลิ่นหอม fruity มากไอติมเหมือนไอติมวอล5 บาทใครเคยกินไอติมวอล fruity ที่5 บาทอะแล้วตรงปลายมันจะมีอะไรที่มันกรอบๆอะนะกินเหมือนกันเลย เอาเด้งขึ้นเป็นโคนนะจ๊ะโอเคครับชิ้นต่อไปเลยนะครับผมที่ได้มานะฮะก็จะเป็นเจ้านี่ของชิบินะหลังๆมาพี่เริ่มเก็บแบรนด์ของพี่แพนแล้วนะก็คือมันน่ารักอะแบรนด์ชิบิเนาะเป็นแบรนด์ของพี่แพนพี่แพนคอลเลกชันนะฮะกลิ่นก็โอเคนะไม่ได้เหม็นมากมายนะฮะนี่ก็เป็นตัวแกะชิบินะครับนูนี่เดอะแลมกินน่ารักมากเลยดูดิมีปีกพี่ชอบตรงปีกอะแกะอะไรมีปีกน่ารักถือพระจันทร์ด้วยเนาะ slow มากโอ้โห slow มากอ่ะ โอ้มาโอเคครับชิ้นต่อไปกันดีกว่าที่ได้มานะฮะก็โคตรใหญ่เนาะเป็นจัมโบ้โคนที่โคตรใหญ่แล้วก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ย ดูดิยัง slow นะขนาดอยู่ในแพ็กเกจนะเนี่ยยูพี่ได้โพสต์ลง IG แล้วแบบพูดกับตัวเองว่าโคตรอยากได้ถ้ามันออกมาข้าพเจ้าต้องซื้อนะฮะโอ้พี่ได้มา2สีนะฮะโอ้ยตัวนี้แบบเป็นอะไรที่พี่อยากได้มากพี่รู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกแล้วก็แบบว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆมันต้อง rare แน่ๆเลยให้เริ่มดูจากสีนมก่อนดีกว่าซึ่งเป็นกลิ่นที่พี่ชอบมากๆนะครับก็จะเป็นเจ้านมปังแผ่นนะครับของไอบลูมใครยังไม่มีรีบไปเก็บเลยนะอันนี้ไม่ได้ present แต่เป็นพี่คิดว่าเป็นสกุชชี่ที่พี่ชอบมากๆชิ้นหนึ่งเลย คือกลิ่นนมมากๆแบบหอมนมอ่ะดมนมแล้วมีความสุขมากๆเลยอ่ะจริงๆหอมๆนะฮะ เนี่ยเห็นปะมันจะมีรอยยุบเข้าไปเนี่ยเฮ้ยคือมันเก๋ดิ เนี่ยมันเหมือนขนมปังแบบขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่อยู่ในเซเว่นที่มันเป็นแบบแผ่นหนานุ่มอะน้องเคยเห็นปะทำเป็นกลิ่นเผือกมาเหรอจ้าอะไรเงี้ยเนี่ยพี่ชอบกดแล้วมันมีรอยนิ้วมืออะน้องดูดิเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ยน่าบีบมากเลยใครว่างๆมาบีบที่บ้านพี่ได้นะให้บีบ จีมินินะครับของพูนิมารุนะซึ่งอันนี้เป็นกาแล็กซี่เป็นสีที่เริ่มเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วเพราะว่าคนซื้อกันไงอุนจิจิ๋วซึ่งกลิ่นมะลิหอมมากๆเลยนี่ของพูนิมารุนะ สี rainbow ก็สวยนะแต่พี่ไม่ค่อยชอบกินอะ กระจิ๋วกระจุกกระจุกน่ารักอะ สวิมนะครับก็จะเป็นเจ้าแองจี้เบรดนะครับซึ่งเป็นชิ้นเล็กนะพี่ได้มาครบเซตเลยก็คือสีสีนะฮะเดี๋ยวให้ดูสีนึงเนาะนี่ก็จะเป็นของแองจี้นะครับเป็นปังมินินะ โอ้ slow มากเอาสิ จิ๋วแต่แจ๋วนะเนี่ยของเล็กนะเนี่ยนี่ขนาดของเล็กนะเนี่ยโอเคครับต่อไปนะครับก็จะมาดูกันต่อเลยอีก2ชิ้นนะครับก็จะเรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่เรียกว่าโคตรน่ารักและอยากได้มากๆนะครับก็คือกวินนะครับที่ได้มา2สีเลยนะก็จะเป็นสีชมพูกับสีฟ้านะฮะซึ่งความจริงมันมีอยู่สีหน้านะครับแต่พี่ชอบแค่2หน้าและ2สีก็เลยเอามาคู่หนึ่งนะฮะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ดูดิน่ารักเนาะดูดิมันแบบมันน่ารักอ่ะคืออารมณ์เนื้อเหมือนพีชไอบูมเลยนะพี่ชอบมากๆเลยตัวเนี้ยบีบดูนะ ดีงามมากอะดูดิมันน่ารักอะ ความโมเอะสุดๆนะฮะน่ารักแบ๊วแบ๊วสตาร์ฟี่เลยนะจ๊ะโอ้ยอันนี้ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรเจ๊นะใครรู้กลิ่นบอกพี่หน่อยนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยแน่ใจกลิ่นตัวสีฟ้าเลยอะน่ารักเนาะดูดิ slow มากอ้าวหายไปไหนเฮ้ยแล้วมาถึงของเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับที่อยากโชว์มากๆที่ได้มาจากร้านพี่ฝน WOWPONY นะครับก็คือเจ้านี่เลยทริมเป็นทองไอบลูมรุ่นแรกนะครับแต่เป็นมินิเนาะอันนี้พี่ฝนให้มานะครับประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับเนาะเป็นทองไอบลูมรุ่นแรกๆเลยเดี๋ยวขอแกะก่อนอุ้ยคือมันเลอค่าเนาะมันเป็นชิ้นเล็กๆแต่ราคามันสูงมากๆคือพี่ก็ตกใจอ่ะคือมันก็เป็นของที่แบบว่าเป็นของใจอะนะสกุชชี่ช่วงแรกจะไม่ค่อย follow เท่าไหร่แต่รู้แค่ว่ามัน rare ก็พอแล้วนะใครเล่นสกุชชี่น่าจะรู้จักมั้งอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะพี่เพิ่งมาใหม่แต่พี่ฝนบอกว่ามันหายากมากๆนะครับสำหรับทองมินิไอบูมแบบจิ๋วมากๆเลยโอเคนะครับก็จบแล้วครับการรีวิวสกุชชี่นะครับที่ได้จากร้าน WOWPONY ร้านพี่ฝนนะครับซึ่งร้านพี่ฝนเนี่ยก็มีหลายสาขามากๆนะครับในกรุงเทพแล้วก็ทั้งใน IG ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผมที่ IG WOWPONY นะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้พี่แต้มขอลาไปก่อนนะครับเมื่อว่างจะไปช็อปมาใหม่นะตอนนี้ขออนุญาตปั๊มตังหาเงินก่อนตอนนี้แก่กินมาม่าทั้งวันทั้งคืนนะฮะสำหรับวันนี้พี่แต้มไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ